ดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> ดูซิว่าวันนี้นะครับ เสียงปกติไหมนะครับ แต่ที่รู้เสียงผมไม่ปกตินะครับ เพราะว่าฝุ่นเยอะนะช่วงนี้นะ ปกติไหมนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับ เป็นไลฟ์เรื่องนะครับ ร่างกายหรือว่ากายภาพ กายภาพก็คือ physical นะครับผม หรือและจิตใจหรือว่า mental หรือว่า psychological นะครับ จิตใจกับร่างกายนะครับ มันเกี่ยวกันหรือไม่นะครับ ผมไม่รู้นะว่าไลฟ์นี้จะเร็วหรือช้านะครับ ลองดูดูไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะซึ่งถ้ามันช้า เอ้ย ถ้ามัน ถ้ามันจบเร็วก็ ก็ช่างมันนะครับ แต่ถ้ามันนานเราก็ค่อยๆฟังกันไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผม เหมือนรายการเนี้ยก็จะเป็น ไลฟ์สาระนะครับผม ก็ เหมือนพ้องเสียงเขาว่าไลฟ์สาระอะไรอย่างนี้แหละ เออนะ จะได้แบบเข้าใจว่า เอ้ย มันไม่มีอะไรหรอกนะ คืออยากจะมาบอกเฉยๆ อยากจะมาพูดเฉยๆ อยากมาคุยเฉยๆนะครับ คือบางคนเนี่ยครับ เขาอะคิดว่านะ ร่างกายอะ มันไม่เกี่ยวกับจิตใจ หรือเขาอาจจะลืมอะไรมันไปบางอย่างที่ เขารู้สึกว่าเขาอะ คนส่วนใหญ่เนี่ยบอกเลยว่า คนส่วนใหญ่เขาจะตามใจ ตามใจ ตัวเอง มากกว่านะครับ มากกว่าตามใจ ร่างกายตัวเอง เขางงไหมงงไหมเออคือคนส่วนใหญ่อะจะ treat <coughs> ความรู้สึกของตัวเอง เป็นอันดับหนึ่ง หรือว่าเรื่องของ mental เนี่ย เรื่องของจิตวิทยาเนี่ย เรื่องของจิตใจเนี่ย เขาจะเอามาเป็นอันดับหนึ่ง เอามาแบบเขาเรียกว่าเป็นความสำคัญลำดับแรกๆนะครับ มันก็เลย ทำให้บางคนเนี่ย บางทีเนี่ย เฮ้ย ไอ้ mental หรือว่าเรื่องของจิตใจเนี่ย มันส่งผลต่อร่างกายนะครับผม อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นนะ คนที่ เวลาเขาเครียดนะครับ เวลาเขาเครียดน่ะ รู้อยู่แล้วนะครับ เวลาเรา ถ้าเราเกิดอาการเครียดขึ้นเนี่ย ฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ย มันจะหลั่งออกมาเยอะนะครับ ฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ย มันทำให้เรานะครับ หลั่งออกมา แล้วมันก็ทำให้เราเครียดนะครับ ยิ่งหลั่งและยิ่งเครียด ร่างกายก็ยิ่งแบบหัวใจเราก็จะเต้นเร็วขึ้นนะครับ ตื่นตัวตลอดเวลา ซีเรียสนะครับ นอนไม่หลับ อย่างเงี้ย มันไม่ผ่อนคลาย ไม่ relax นะครับ มันก็เลยทำให้ ตัวเราเนี่ยรู้สึกว่ามันแบบ เฮ้ย มันกระตือรือร้น มันทำงาน แล้วก็บางทีแบบว่าเกิดอาการนอนไม่หลับนะครับ มันก็ส่งผลต่อร่างกาย แน่นอนอยู่แล้วนะซึ่งจริงๆแล้ว บางคนผมว่าลืมคิดข้อนี้ไปนะครับผมจริงๆมันมีอีกหลายเคสเลยนะวันนี้เหมือนมาเล่าแบบ เล่าเล่าเคส ยกตัวอย่างมากกว่านะครับคือผมอะ จำ ทฤษฎีอะเป๊ะๆไม่ได้หรอกเพราะว่าเรียนมานานแล้วนะครับ แต่ว่าเรารู้อยู่แล้วนะครับว่า จิตใจเนี่ยส่งผลต่อร่างกายนะครับผม ผมว่าคนส่วนใหญ่รู้อะแต่ผมว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่า ร่างกายเนี่ยก็ส่งผลต่อจิตใจของเราด้วยเช่นเดียวกัน นะครับผมว่า หลักๆเลยนะครับเรื่องของ เดี๋ยวขอขอยกตัวอย่างไออันแรกให้หมดก่อนนะก็คือเรื่องของ จิตใจที่ส่งผลต่อร่างกายนะครับอย่างที่สองคือสมมุติว่าโอ้ยเดี๋ยวนี้เยอะขึ้นนะเรื่องของ การสูบบุหรี่นะครับสูบบุหรี่ นะครับในผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเนี่ยผมว่าเยอะขึ้น เยอะขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับยิ่งเดี๋ยวนี้นะครับผมมันมีบุหรี่ไฟฟ้านะผมขายกันน่าชื่นตาบานเลยนะครับคือน่าชื่นตาบานตามตลาดนั้นนะครับมีเป็นแอร์เอ้ยมีเป็นแบบเป็นตู้นะครับเปิดแอร์เป็นเย็นเปิดแอร์ให้เย็นแบบมีกล่องแบบเป็นฟุ้งฟิ้งสีนู่นสีนี่เต็มไปหมดเลยนะครับผมซึ่งเราเห็นกันได้ตามท้องตลาดทั่วไปมากๆนะครับผมเพราะอะไรนะครับผมมันจะไปเชื่อมโยงกับเรื่องของการตลาดนิดนึงนะผมก็คือเวลาคุณจะซื้อของนะผม คุณอะจะซื้อของด้วย อะไร ได้ดูจากราคาหรือเปล่ามันแพงมันถูกมันอะไรหรือเปล่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมหลักๆเลยนะ เวลาเซลล์เขาขายของนะเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าคนอะซื้อของจากอารมณ์ครับ มาก่อนมาก่อนมาก่อนเพราะว่า เราคือมนุษย์ เข้าใจปะเราคือมนุษย์คนหนึ่งเรามีความรู้สึกนึกออกใช่ไหมฮะเรามีความรู้สึกนะครับมันก็เลยทำให้อารมณ์เนี่ย มัน มีผลมาก
เรามีความรู้สึกนะครับ
นะครับ เวลาเราจะซื้อของอะไร
มันก็เลยทำให้อารมณ์
เวลาซื้อของอะไรเนี่ยมันจะมีมีผลมากเลยนะครับเรื่องของอารมณ์นะ ก็ ก็เลยทำให้แบบว่า แล้วแล้วบุหรี่ไฟฟ้ามันมันดียังไง หรือว่าบุหรี่ธรรมดามันดีไงทำไมคนถึงซื้อเยอะนะครับ คือ บอกเป็นเสียงเดียวกันเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่นะครับที่สูบนะครับหรือว่าที่ดูดบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเพราะว่าแก้อะไรครับ มันเครียด แก้เครียดไง ดูดไปดิ บอกเลยนะบุหรี่เนี่ยนะครับ ผมไปฟัง นาเน็กมาสิงอมควัน ถ้าเคยถ้าใครเคยดูนะครับก็ ทุกคนจะรู้ได้ได้ว่านาเน็กเนี่ยรู้อยู่แล้วว่า บุหรี่เนี่ย มันคือกุศโลบาย อย่างหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ทุกคนรู้ไหมว่าบุหรี่ไม่ดีถาม ทุกคนผมว่าทุกคนรู้แหละว่าบุหรี่ไม่ดีข้างซองจะบอกว่าไม่รู้ก็ไม่ได้มันมีข้างซองมันก็เขียนว่าเป็นนู่นเป็นนี่มีโรคนู่นโรคนี่ทำให้ฟันเหลืองทำให้อะไรอย่างเงี้ยข้อเสียมันเยอะมากเลยข้างซองแต่ถามว่าทำไมคนยังซื้อกันเยอะอยู่เลย เออทำไมมันเป็นแบบมันก็เป็นอีกหนึ่งสินค้ายอดฮิต เหมือนกันอะที่ ถ้าไม่มีคนซื้อเขาก็เลิกผลิตแล้วมันก็จะไม่มีขายนึกออกใช่ปะ มันจะน้อยลงเรื่อยๆถ้าไม่ไม่มีคนแต่มันก็ยังมีขายแบบตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเยอะแยะไปหมดเลย เนี่ยมัน เป็นเหตุผลหนึ่งครับว่า ทำไมคนถึงซื้อบุหรี่มาสูบกันเพราะว่า เขาอะเครียดและเขาอะอยากที่จะทรีตอะ อารมณ์ตัวเองอยากที่จะทรีตอารมณ์และความรู้สึกตัวเองให้มันกลับมาเป็นปกติให้มันอารมณ์ดีขึ้นให้มันรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นให้มันรีแลกซ์มากขึ้นเพราะว่าชีวิตน่ะมันเครียดนะครับงานมันเยอะงานมันเครียดเงินมันน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาพยายามที่จะทรีตตัวเองทั้งทั้งที่บางทีนะครับ เงินเดือนเขาก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าเขาอะก็เอาไปซื้อตัวเนี้ยเพื่อเอามาทรีตตัวเองเพื่อเพื่อเอามารักษาอารมณ์ตัวเองเพื่อเอามา ให้ทำให้อารมณ์ตัวเองดีขึ้นโดยที่เขาก็ไม่ได้คิดหรือว่าไม่ได้แคร์เรื่องของร่างกายนะครับว่าร่างกายเขาจะเป็นยังไงกันแน่นะผมร่างกายเขาจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเขาจะฟันเหลืองไหมเขาจะ ตัวผิวคล้ำขึ้นไหมเขาจะมีข้อเสียอะไรเกี่ยวกับปอดไหมสมรรถภาพทางปอดเขาจะลดลงไหม แคร์ไหมครับเวลาคุณสูบคุณแคร์ไหม ไม่แคร์เห็นปะ เห็นไหมว่าอารมณ์และความรู้สึกนะครับผมมีผลมากนะครับในการเลือกซื้อสินค้าและมีผลมาก มากผมว่ามากกว่าร่างกายและ ร่างกายอีกนะครับ คุณห่วงความรู้สึกเอาตรงๆนะที่ผมจะพูดคือพวกคุณอ่ะส่วนใหญ่ ห่วงความรู้สึกของตัวเอง มากกว่าร่างกายตัวเอง จริงไหม ลองคิดคิดดูลองทบทวนดูดิจริงไหม ซึ่งไม่ผิดครับไม่ผิดที่คุณจะทำแบบนั้นไม่ผิด มันคือร่างกายของคุณคุณจะทำอะไรก็ได้นะครับแน่นอนผมบอกแล้วว่าร่างกายคุณ ชีวิตคุณ คุณเกิดมาครั้งเดียว สักวันคุณก็ต้องก็ต้องมีวันที่ตายไม่มีมีวันนั้นอยู่แล้วนะครับ คุณสามารถทำอะไรก็ได้คุณสามารถลองอะไรที่คุณอยากลองนะครับผม เป็นเรื่องปกติมากๆมากๆมากๆเลยนะครับที่จะ เป็นแบบนี้นะครับซึ่งนะครับมันทำมันก็เกิดอะไรขึ้นครับมันก็ทำให้เป็นไง มันทำให้รู้สึกว่า จิตใจอ่ะมันมีผลมากกว่า ร่างกายนะครับคือคุณคุณให้ความสำคัญกับฝั่งของจิตใจอ่ะมากกว่านะผมคนส่วนใหญ่นะ ซึ่งจริงๆแล้ว มันก็ส่งผลต่อร่างกายทั้งทางตรงและทางอ้อมด้วยเช่นกันนะครับเวลาคุณแบบว่า เวลาคุณสูบบุหรี่ใช่ไหมคุณรู้สึกดีขึ้นจริงจิตใจคุณดีขึ้นจริงนะครับแต่ว่าร่างกายคุณมันแย่ลงนะครับผมแล้วสุดท้ายคุณก็ไปเครียดใหม่พอเครียดใหม่คุณก็ต้องสูบบุหรี่ใหม่ร่างกายคุณก็แย่ลงแต่จิตใจคุณก็ดีขึ้นซึ่งมันทางอารมณ์อ่ะมันเขาเรียกว่าเหมือนไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุอ่ะเนาะมันกลายเป็นว่าเหมือนเป็นหาตัวช่วยทำแล้วดีทำแล้วโอเคอย่างเงี้ยเออพูดถึงบุหรี่แล้วไปพูดถึงกุศโลบายอย่างหนึ่งนะครับคือบุหรี่นะครับมันเป็นกุศโลบายนะครับผม อย่างหนึ่งก็คือเวลาสังเกตนะเวลาคุณคอร์ติซอลหลั่งเยอะเนี่ยคุณจะหายใจสั้น หายใจ เร็ว หัวใจมันจะเต้นเร็วไง เอ่อซิมพาเทติกมันจะเร้าเร้าเยอะกระตุ้นเยอะกระตุ้นเยอะเนี่ย คุณจะหายใจสั้น หรือบางคนแม่งกั้นหายใจเลย โกรธอ่ะ เคยเห็นไหม กั้นหายใจอ่ะอืมโกรธอ่ะอืมมันเป็นอย่างนั้นเลยจริงๆบุหรี่เนี่ยมาเพื่อทำให้ คุณเนี่ยพยายามที่จะหายใจเข้า เวลาคุณเวลาเคยเห็นเวลาคนโกรธไหมสูดหายใจลึกๆสูดหายใจลึกๆคิดว่ามันหายไหม หายไหม หายไหมครับ ตอบครับ ไม่หายใช่ไหมฮะ ใช่ครับ ในทางจิตใจไม่หายครับเนื่องจากอะไรครับ อันนี้ผมไม่มีทฤษฎีนะผมเดานะเดาเอาล้วนๆนะแย้งได้นะครับแย้งได้เลยนะผมแย้งอย่างสร้างสรรค์แย้งได้เลยนะครับ ผมเดานะครับไม่หายเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันครับ คุณคิดว่ามันอะ สูดเข้าสูดออกอะเป็นเรื่องปกติ ตอนนอนกูก็หายใจตอนตื่นกูก็หายใจตอนกูโมโหกูยังต้องหายใจเข้าหายใจออกอีกเหรอมันกูก็ทำอยู่แล้วไงเออเข้าใจปะเออมันเป็นอย่างนั้นเข้าใจไหม มันก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยมันไม่เห็นมันก็ไม่เปลี่ยนแปลง แล้วมันจะหายได้ยังไงมันก็ไม่หายดิจริงปะเออพอมันไม่หายอย่างเงี้ย คุณก็ต้องไปหาอย่างอื่นแหละ ใช่ปะ ที่มันจะช่วยให้คุณหายใจเข้าหายใจออกได้เป็นอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นอันนี้ผมเดามากๆเลยนะเพราะผมก็ไม่ได้สูบบุหรี่ไม่ได้กินเหล้านะผมไม่รู้นะครับ คาดการณ์นะ คิดว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าแต่แต่นันเด็กก็พูดแบบนั้นว่าเออมันเป็นกุศโลบายนะครับให้เราเนี่ยพยายามที่จะหายใจเข้า แล้วก็ปล่อยออกยาวๆอ่าเห็นไหมมันจะผ่อนคลายลองทำดูลองทำดู ลองทำดูสูดหายใจเข้าลึก หายใจออกยาวๆอ่ามันช่วยได้นิดนึงแหละถึงมันจะไม่ไม่ได้ช่วยเยอะแต่มันช่วยได้นิดอ่ามันก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งเห็นไหมว่า แค่คุณหายใจเข้าออกปกติมันก็ช่วยได้บ้างแล้วนะผมแต่ว่าอันนี้คุณดันสูด เข้าไป ด้วยด้วยอะไร ด้วยอะไรครับ ด้วยอะไรที่มันเป็นรูปธรรมด้วยอะไรที่มันทำร้ายสุขภาพของคุณ ด้วยเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันนะผมหนักเหมือนกันนะครับ วันนี้หัวข้อของเราก็คือ จิตใจกับร่างกายใช่ไหมครับคุณคิดว่าอันไหนอ่ะ มันน่าจะสำคัญมากกว่ากันนะครับอันเนี้ยแล้วแต่คนจะมองนะครับผมซึ่งคนส่วนใหญ่ผมบอกเลยนะครับคุณมองจิตใจตัวเองเป็นหลักอยู่แล้ว คุณมองความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักอยู่แล้วนะครับคุณทรีตความรู้สึกของตัวเองก่อนอยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับที่คุณจะทำอยู่แล้ว แน่นอน ทำเป็นปกตินะครับคุณก็เลยรู้สึกว่าความรู้สึกมันน่าจะสำคัญกว่า ซึ่งคุณก็ไม่ผิดนะครับแต่สำหรับผมนะครับ <coughs> ความรู้สึกผมสำคัญเหมือนกัน นะครับแต่ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือสุขภาพ นะครับถ้าเรา treat ความรู้สึกตัวเองแล้วสุขภาพเราแย่ทำให้เรา drop ลง drop ลง drop ลง ผมไม่ทำนะครับผมยอมที่จะ เป็นแบบนั้นไปให้มันปล่อย ปล่อยให้มันรู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่แบบนั้นไปนะครับสุดท้ายครับมันจะหายเองครับ ยังไงมันก็ต้องหายครับไม่หายก็ยังก็ต้องหายครับ หายเองจริงๆครับ <coughs> ลองมาแล้วครับในหลายๆเหตุการณ์ในชีวิตครับผ่านมาแล้ว มันสามารถหายได้ครับ ไม่แย่ครับ ในการไม่ทำอะไรเลย แล้วก็นั่งคิดทบทวนแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ แก้ปัญหาที่ต้นเหตุดีกว่า แล้วก็ เปลี่ยนมุมมองนะครับสิ่งที่ทำให้เราเสียใจสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกโกรธ สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกโมโห มันจะสอนเราไปเรื่อยๆนะครับ สอนเรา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 จนกว่าเราจะจำมันได้สอนเราจนกว่าเราจะหยุดมันสอนเราจนกว่าเราจะเข้าใจมันสอนเราจนกว่าเราจะสามารถที่จะแก้ไขมันได้โดยที่ ไม่ ใช้เวลานาน สามารถใช้เวลาได้รวดเร็วกับมันนะครับให้มันผ่านไปเหมือนลมอ่ะผ่านมาปุ๊บแล้วก็ผ่านไปฟิวเลย แค่นั้นเลย เห็นไหมว่าไม่ยากนะครับกับการจัดการกับความรู้สึกของตัวเองกับการจัดการกับร่างกายของตัวเองเห็นไหมครับว่าทั้งสองอย่างนี้มันเป็นหัวข้อที่ใหญ่ ทั้งคู่ แต่มันก็มีส่วนที่เกี่ยวข้องกันทั้งคู่เช่นเดียวกันนะครับ ยกตัวอย่าง ร่างกายส่งผลต่อจิตใจบ้างนะครับ สมมุติว่ายกตัวอย่างอันนี้มันค่อนข้างง่ายนะครับมันเห็นภาพเยอะนะครับสมมุติว่าคุณดูแลสุขภาพ คุณอยากที่จะดูแลสุขภาพนะครับแต่ว่าคุณไม่มีความสุขกับมันแค่นั้นเลยนะครับอย่างเช่นคุณกินแต่อกไก่คุณกินแต่อาหารไม่อร่อย เนี่ยมันก็ส่งผลผลต่อจิตใจคุณแล้วนะครับเห็นไหมว่าจิตใจคุณจะแย่ลงแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆเมื่อคุณพยายามที่จะทำมันโดยความยากลำบากรู้สึกว่ามันลำบาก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  ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันลำบาก ที่จะดูแลตัวเอง นะครับ คุณจะต้อง <coughs> เปลี่ยนวิธีของตัวเองหรือว่าค่อยๆทำมันค่อยๆเริ่มมันนะครับ แนะนำอย่าเร่งรีบนะครับแนะนำค่อยๆทำนะครับผมบอกแล้วว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยมันรีบไม่ได้เรื่องการออกกำลังกายมันรีบไม่ได้เรื่องอาหารมันรีบไม่ได้ ให้มีความรู้ก่อนให้เข้าใจก่อนเข้าใจมันว่าเออจริงๆแล้วมันคืออะไรจริงๆแล้วมันทำ จริงนะช่วงเนี้ยผมอะเจอคนที่แบบ บี เอ็ม ไอ เกินอะอ้วนๆอะอะตรงๆเลยพูดเรื่องแบบสุขภาพอะโคตรบ่อยเลยเอาจริงปะ ซึ่งผมคิดว่าเขาสนใจนะเว้ย แต่ว่าเขาแค่ ทำไม่ได้อะ อืม คือเวลาเขาพูดอะเขาก็ ก็ใช่แหละเออมันก็จริง ใช่มันก็บางทีอืมมันก็จริงแหละทฤษฎีมันมันแน่นอะแต่พอตัวเขาที่จะปฏิบัติจริงอะมันยากอะ ซึ่งมัน ผมว่าแบบก่อนก่อนเราพูด จริงจริงๆนะคือก่อนที่เราผมบอกแล้วว่า ผมพยายามที่จะทำก่อนที่จะออกมาพูดนึกออกปะเพราะทฤษฎีที่เราได้ยินมา บางทีเราไม่รู้หรอกเว้ยว่ามันจริงหรือไม่จริงเข้าใจปะ คือเราก็เลยอยากที่จะลองมันก่อนลองดูมันก่อนว่าทำได้แล้วมันโอเคไหมมันจริงไหมจริงสำหรับเราไหมซึ่งคุณกับผมอะเป็นมนุษย์เหมือนกันใช่ปะ มีขาสองข้างมีแขนสองข้าง มีอวัยวะคล้ายกันใกล้เคียงกัน มัน ก็เลยแบบคล้ายกันสามารถใช้ชีวิตที่คล้ายกันได้สามารถที่จะ แต่ไม่เหมือนนะมันเหมือนไม่ได้คือคล้ายกันได้เป็นแนวทางได้ อายุมีผล เพศมีผล หลายๆอย่างมีผล หลายๆอย่างต่างกันได้ แต่ถามว่าทำคล้ายกันได้ไหมได้เหมือนกัน นะครับอาจคุณอาจจะต้องทำมากกว่าหรือทำน้อยกว่าผมก็ก็แล้วแต่อยู่แล้วแต่ช่วงอายุด้วยแล้วแต่ความสามารถแล้วแต่พื้นฐานของแต่ละคนมันไม่เท่าไม่เท่ากัน แน่นอนอยู่แล้วนะครับซึ่งมันนั่นแหละครับ คือความจริงของโลกมันก็มีไม่ไม่ไม่เยอะนะครับเรื่องของจิตใจส่งผลต่อร่างกายนะครับแล้วก็ร่างกายก็ส่งผลต่อจิตใจได้เช่นเดียวกันครับอยู่ที่คุณว่าคุณจะ balance ของมันยังไงนะครับผมคุณอยู่ที่คุณว่าคุณจะดูแลมันยังไงซึ่งผมมาโฟกัสเรื่องของการดูแลสุขภาพมากกว่าเพราะว่าปกติแล้วอ่ะคนเขาจะ treat เอ่อเรื่องของ mental มากกว่านะครับผมหลักๆเลยนะครับผมเวลาคุณหิวเวลาคุณรู้สึกเครียดคุณไปหาอะไรทำ คุณ ผมอยากรู้ว่า ไหนไหนคุณจะคิดเหมือนผมไหมวะ เวลาคุณรู้สึกเครียดอะครับ เวลาคุณรู้สึกแบบ ที่ถ้าคุณไม่ดูดบุหรี่ถ้าคุณไม่กินเหล้า คุณทำอะไรครับ ก็ต้องกินใช่ไหมฮะ กินของหวานไงใช่ไหมถ้าคนอ้วนก็กินของหวานสไตล์นั้นอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็อ้วนอ้วนอ้วนขึ้นนะครับเพราะว่ามันเครียดไงครับเห็นไหมว่าคุณทรีตตัวเองด้วย ของพวกเนี้ย เหมือนตามใจตัวเองตามใจจิตใจของตัวเองอ่ะ มันก็เลยทำให้คุณอ่ะ ไม่อาจจะไม่ได้นึกถึงสุขภาพมากซึ่ง สุขภาพอ่ะเป็นตัวที่คุณอ่ะให้ความสำคัญกับมันผมว่านะ น้อยกว่าเรื่องของ mental mental ของคุณอ่ะสำคัญกว่าสุขภาพคนส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น คนคนที่อ้วนส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นคนที่ลดน้ำหนักไม่ได้ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นครับเพราะว่าเขาให้ความสำคัญกับ mental ของตัวเองความรู้สึกของตัวเองความอยากของตัวเองมากกว่า มากกว่าที่เขาจะให้ความสำคัญกับสุขภาพของตัวเองอวัยวะของตัวเอง performance ของตัวเองนะครับ แล้วก็ นั่นแหละ นะครับเส้นเลือดของตัวเองอะไรก็ว่าไปนะครับผม performance ของตัวเอง มากกว่านะครับ นั่นแหละครับมันก็มีแค่นี้เลยนะครับผม ซึ่งผมก็เลย ชอบที่จะพูดเรื่องของสุขภาพอ่ะให้ทุกคนอ่ะเข้าใจ มากกว่าคนเรื่องของความรู้สึกเพราะความรู้สึกอ่ะทุกคนผมว่าทุกคนแบบ มันทุกคนรู้สึกได้อยู่แล้วอ่ะทุกคนใช้มันเป็นอยู่แล้วทุกคนสามารถที่จะบังคับมัน หรือว่าตามใจมันเป็นอยู่แล้วอ่ะ ก็อันนี้ก็ต้องออกตัวอีกว่าเรื่องของ mental อ่ะผมไม่เก่งเลยนะครับ physio physiology ไม่ใช่ psychology นะครับผมไม่เก่งเลยนะครับวิชานี้ผมแบบ ยากมากนะครับตอนตอนเรียนนะครับผมรู้สึกว่ามันยากมากนะครับแต่ว่าพอเอาเข้าจริงแล้ว คิดว่ามันไม่ได้ยากมากนะครับในการบังคับตัวเราเองนะครับกับความรู้สึกนะที่เราจะเข้าใจมันแล้วเราก็ รู้จักมันดีพอแล้วเราเราก็สามารถที่จะควบคุมมันได้นะครับควบคุมอารมณ์ตัวเองควบคุมความรู้สึกตัวเองควบคุม เหตุและผลที่จะต้องตามใจมีเหตุมีผลในการตามใจตัวเองแค่นั้นเองนะแค่นี้เลยนะครับไลฟ์นี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมเหมือนเดิมครับผมผมว่ามันไม่มีสาระอะไรอะไรเท่าไหร่นะผมแค่เข้ามาคุยเข้ามาโอเคแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์ถัดไปนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ